สำหรับงานซ่อมเทอร์โบนะฮะของเราทาง SQD เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ มีเรื่องการซ่อมเป็นจุดกับเปลี่ยนยกชุดทั้งชุดแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นรุ่น Isuzu Deca 360 แรง 6UZ นะครับ อันนี้เป็นรถบรรทุกนะครับ ส่วนตรงนี้คือคีบแปรผันนะครับ หากคุณลูกค้าเนี่ยส่งมาให้ทางเราเช็คแล้วเราแจ้งกลับไปเนี่ยตรวจสอบแล้วว่าถ้าเสียหลายจุดเราอาจจะแนะนำให้เปลี่ยนเป็นไส้กลางแบบนี้ทั้งชุด ก็จะคุ้มกว่าในเรื่องของการ save ค่าใช้จ่ายลงไป แล้วก็ในเรื่องของคีบแปรผัน เราก็จะตรวจเช็คให้ว่าอยู่ในสภาพใช้งานได้โอเคไหมอย่างตัวนี้นะฮะผ่านการใช้งานค่อนข้างหนักมาแล้ว แล้วก็เรื่องของหมุดตรงนี้ก็จะหลวม ถ้าเราตรวจเช็คแล้วเนี่ยตัวอะไหล่ไม่ได้อยู่ในความพร้อมที่จะใช้งานต่อไป เราก็จะแจ้งกลับไปนะครับว่าตัวนี้ได้เสียแล้วก็จะแจ้งกลับไปว่าแนะนำคุณลูกค้าได้เปลี่ยนนะฮะแต่ถ้ามันอยู่ระหว่าง 50-50 ในการใช้งานก็จะแจ้งกับให้คุณลูกค้าทราบ แล้วก็ให้คุณลูกค้าเนี่ยเป็นผู้ตัดสินใจในเรื่องของการซ่อมเนี่ยเป็นเรื่องของการ save ค่าใช้จ่ายทางเรา SQD ก็มีบริการทั้งซ่อมทั้งขายยกลูกนะฮะส่วนงบประมาณของตัวรุ่นนี้นะฮะ 6UZ Deca 360 ตัวนี้ก็เปลี่ยนไส้กลางเป็นของใหม่นะฮะแล้วก็เปลี่ยนคีบแปรผันด้วยคีบแปรผันนี่ก็จะอยู่บริเวณด้านหลังนี้นะฮะ ก็เปลี่ยนไส้กลางแล้วก็คีบแปรผันสำหรับในกรณีคีบแปรผันไม่เสียนะครับก็ราคาเปลี่ยนไส้กลางอย่างเดียวเนี่ย 9,500 บาทนะครับเป็นไส้กลางใหม่นะฮะก็จะเปลี่ยนเป็นทั้งชุดแบบนี้เลยหากคีบแปรผันเสียก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก 3,500 บาท อาจจะมีค่าแรงประกอบนะฮะค่าแรงประกอบเทอร์โบเนี่ยก็อยู่ที่ 1,500 บาท ลูกค้าที่ส่งมาซ่อมกับเรานะฮะลูกค้าท่านนี้เนี่ยเป็นเทอร์โบเก่าที่มีความเสียหายแล้วในเรื่องของชุดไส้กลางแล้วก็ในใบตรงนี้ก็จะมีความเสียหายแล้ว เทอร์โบเก่าเนี่ยมาก็เป็นสภาพเหมือนกับถอดออกจากเครื่องก็จะมีคราบน้ำมันแล้วก็คราบการใช้งาน แต่หลังจากที่เราทำไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะเป็นเหมือนเทอร์โบใหม่เลย ก็จะมีการทำความสะอาดด้วยการยิงทรายนะฮะก็สภาพมันก็จะดูเป็นสะอาด เดี๋ยวผมมาไล่ราคาให้อีกทีนะฮะ ถ้าเทอร์โบซ่อมเปลี่ยนไส้กลางเนี่ยก็จะอยู่ที่ 9,500 ถ้าคีบแปรผันเสียด้วยก็เพิ่มอีก 3,500 บาท ถ้าส่งมาให้เราประกอบพร้อมทำความสะอาดแบบนี้นะฮะ เพิ่มไปอีก 1,500 บาท แต่ถ้าหากคีบแปรผันตรวจสอบแล้วไม่เสียก็ไม่ต้องจ่าย 3,500 นะครับ ก็จะจ่ายเฉพาะเรื่องของไส้กลาง แล้วก็ทำความสะอาดแบบนี้ ถ้าเป็นเปลี่ยนคีบแปรผันเปลี่ยนไส้กลางด้วย รวมค่าประกอบทำความสะอาดก็จะอยู่ที่ 14,500 บาท พร้อมการรับประกัน 3 เดือน หากคุณลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามแล้วก็ส่งเทอร์โบมาให้เราเช็คซ่อมได้นะครับสำหรับเทอร์โบรถบรรทุกทุกรุ่นก็ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ